ทายมาดูครับว่าชักเท่าไหร่
เออ
เออ
ตอนแรกผมก็กะว่าจะใส่ลิ้นวงรีแหละทุกคน ใครที่ใส่ลิ้นวงรีก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นสภาพบักมืดของเราตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาดู สภาพ โอ้โห จอดจนแบบว่าฝุ่นเกอะมากเลยนะครับ ไอตัวปัญหาที่แต่ก่อนรถเราพังบ่อยๆเนี่ย ก็ไอตัวนี้เลยนะครับ ไอตัวปัญหาเลยเนี่ยทุกคนเนี่ยสาย ที พี เนี่ยตอนนี้เราก็ได้ทำการ modify ใหม่แล้วเราก็ ทำการพันเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเราแก้ปัญหาตรงนี้ไปแล้ว ก็คือ ที พี ตกนะ แล้วก็แรงดันเนี่ยตกด้วย แต่ว่าแรงดันเราก็แก้ไปแล้ว แก้ไปหมดแล้ว ก็ต้องรอดูว่าเราจอดทิ้งไว้รอบเนี้ย มันจะตกอีกหรือเปล่านะครับไอ้รอบเนี้ย เราก็น่าจะ run-in ก่อนแล้วเราค่อยจะกลับมาเร่งๆเบิ้ลเบิ้ลดูว่าแรงดันตกไหมอะไรยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ฝีมือบายช่างเดชบ้านโนน คนโก้ที่แบบว่าสาวทิ้งนะครับผม
อืม
อื่นๆล่ะ ยังแบบปกติดีไหมช่างของอื่นๆ
ปกติครับ
ข้อ ไอชุดเดิมอะที่วิ่งสองร้อยก็คือเราต้องบอกก่อนนะว่าฝั่งไอจานไฟเนี่ยแบบ เละมากเลยนะ เป็นแบบ มันไม่ค่อยตรงเนาะก็ยังวิ่งได้อะเออ ทีพี
อืม
ก็ตก
กินได้หกสิบเท่าไหร่
อันนี้อันนี้ด้วยแรงดันตกนะ แต่ก็ยังก็ยังวิ่งได้สองร้อยนะทุกคนเออเดี๋ยวรอดู รอบนี้แล้วกันผมคิดว่า น่าจะมีให้เห็นอีกสเต็ปใหม่แต่ว่าคือ เราทำให้มันโป่งกว่าเดิม แต่ก็คือน่าจะขี่มันๆเหมือนเดิมอ่ะ
มี ลองทายมาดูครับว่าชักเท่าไหร่
เออ
เออ
ทายมาดูนะทุกคนว่าชักเท่าไหร่
อืม
เออลุยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับช่างเดชที่โดนแฟนทิ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ยกขึ้นแล้วเหลือ นี่ไล่พวกระบบน้ำมงน้ำมันตาถังดูดิ เละมากทุกคน เละจริงเละจริงรถเราเนี่ย โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องช้างซิ่งด้วยแล้วกันนะครับ เนี่ย ผ่านมาอีกวันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการเอารถไปล้างเป็นที่เรียบร้อยนี่เป็นได้เริ่มสวยงามขึ้นมาแล้ว ตอนแรกนี่ดูไม่ได้เลยฝุ่นแบบเกาะเกอะเลย ตอนนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนลิ้นสักหน่อยนะครับ เพราะว่าไอ้ลิ้นตัวนี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็ลิ้น สี่สิบแปด มิลนะทุกคนคิดว่าใหญ่ไหม อีกนิดนึงก็จะเท่าลูกสูบ หนึ่งร้อยสิบ แล้วนะครับ ลิ้น สี่สิบแปด มิลนะ เห็นไหม ดูดิ ลิ้นใหญ่เวอร์นะ ก็น่าจะขวดน้ำลงได้เลยเดี๋ยว ลงได้ไหมนี่ <laughs> ใหญ่ใหญ่นะทุกคน อันนี้ขวดอะไรเนี่ย ขวดน้ำเล็กๆเนี่ย ก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลิ้นใหม่นะครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะใส่ลิ้นวงรีแหละทุกคน ผมแต่ว่าผมก็ยังยังไม่ค่อยชัวร์ยังไม่ค่อยมั่นใจว่ะ ใครที่ใส่ลิ้นวงรีก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะ เผื่อแบบถ้ามันดีผมก็จะได้หามาใส่ด้วย อันนี้มันก็เป็นลิ้น ลิ้น ซี อาร์ เอฟ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ลิ้นนอก ไม่รู้ว่าในไทยมีไหม แต่ว่าผมชอบเรียกว่าลิ้นนอกนะครับ แล้วก็ไอ้ลิ้นตัวเนี้ยมันเป็นลิ้นตัวนี้แหละ ลิ้นสี่ห้าสิบนี่แหละ แต่คือเอาไปล้วงเพิ่มนะครับ มันจะใบใหญ่กว่า แล้วก็จะเปลี่ยนออกหน่อย อันนี้เหมือนตั้งมานิดหน่อย เดี๋ยวเราจะตั้งกลับคืนนะครับ ก็ประมาณนี้ปากตรงปากแต่แต่เราจะไปลองบนไดโน่ด้วยว่าตัวไหนจะดีกว่ากัน เราก็จะใส่ตัวนั้นนะครับ โอเคทุกคน เมื่อคืนเราเปลี่ยนลิ้นเลยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกเราก็กะว่าจะไป run-in แหละ แต่ว่า ฝนตกพอดี ข้างนอกฝนตกพอดีเลยเออ ก็ เดี๋ยววันนี้ก่อนก่อนที่เราจะเอาไปขี่เล่น run-in กันเนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คแรงดันปั๊มติ๊กก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแรงดันปั๊มติ๊กเราตกหรือเปล่ารถมันค่อนข้างที่จะจอดนานเนาะโกช่างเดชว่าตกปะอาจจะมีแรงดันตกใช่ไหม
น้ำมันก็ค้างไว้
ตกไหมวะ
อี แปดห้า ด้วย
ใช่ อี แปดห้า ค้างไว้นานด้วยนะครับทุกคนไม่มั่นใจว่าจะตกไหมแต่ขอให้อย่าตกแล้วกัน
เพิ่งเปลี่ยนไปนะเนี่ย
ใช่เปลี่ยนไปแล้วก็แล้วเราก็จอด จอดยาว แค่นี้ได้ไหม มาดูกันทุกคนว่าแรงดันจะตกปะช่างเดชว่าตกปะ กุญแจเสียบยาก โอ้ย ดู สามบาร์นะครับ เมื่อกี้ขึ้นประมาณสามบาร์สองเลยนะ อันนี้เราบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมใช้เป็นปั๊มติ๊ก เอ็น เค หนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอล บี เอช นี่แหละ ลืมเหมือนกันว่าใช้เท่าไหร่
น่าจะร้อยยี่สิบ
จำไม่ได้ จำบ่ได้คือกันแต่เราจะลองติดดูเร่งดูก่อน ก่อนที่จะออกไปขี่เพื่อความปลอดภัย ของลูกสูบนะครับ แต่ตอนนี้ สตาร์ทดูแล้วรู้สึกว่าซีลซีลวาล์วอาจจะรั่วซึมนะครับ เดี๋ยวเราตอนรื้อเช็คใหม่เราค่อยเปลี่ยนซีลวาล์วอะไรด้วย ว่า เห็นมีควันจักกันหน่อย อ่าตอนนี้ยังสามประมาณสามบาร์สองนะครับคร่าวๆมาช่างเดชพี่ต่อพี่มาถ่ายให้หน่อยดิเดี๋ยวให้ช่างเดชตัดมือให้หน่อย ได้ช่างเดชเขาสตาร์ทมือให้หน่อยนะครับ สตาร์ทมือต้องใส่เกียร์ด้วยนะครับอันนี้ เกียร์ไหน
เกียร์สองเลย
โอเคเกียร์สอง
อืม
อ่าครับผม
แล้ว เฮ้ย
นี่แหละกว่าจะได้ขี่มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับทุกคนรถสตาร์ทมือ น็อตท่อก็หลุดแรงดันก็ตกนะครับทุกคนแรงดันแรงดันตกแต่ว่าตกเหลือประมาณ จากสามบาร์สองเหลือประมาณสอง สองบาร์เจ็ด สองบาร์แปดแต่เราอาจจะ คอ regulate ให้มันแบบเพิ่มไปสัก ให้มันอยู่สักประมาณสามบาร์ห้าเนาะเวลามันลงให้มันลงเหลือประมาณสักสามบาร์สองอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนโอเคนี่ก็ตกอยู่นิดนึงแต่ตกตกไม่ค่อยมากเท่าไหร่ไป โอ้
ไงงม
เดี๋ยวขอออกไปข้างนอกก่อนทุกคนมันแบบฟุ้งเกินโอเคเดี๋ยวเราจะ call regulate นะครับเพราะว่ารถเราอ่ะมันไม่ได้มี regulate อันนี้ใช่ไหม ไอตัวปรับแรงดันอ่ะเราก็จะ call regulate ให้มันขึ้นอยู่สัก ประมาณ สามบาร์ห้าอะไรเงี้ยมันก็จะหล่นลงมาประมาณสามบาร์สอง สามบาร์ห้า สามบาร์แปดเหลือประมาณสามบาร์สองนี้ก็ได้นะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยเดี๋ยวเรารื้อเช็คสักรอบ แล้วเดี๋ยวออกไปขี่ run-in กันดูว่าเป็นยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่รอชมบักมืดอยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเค let's go.